ช่วงเย็นก็ยังไม่ได้หนีห่างจากช่วงเช้าเท่าไหร่นักนะคะ
ครับก็เป็นการแกว่งในกรอบนะครับอย่างที่
ค่ะ
ได้บอกไปนะครับก็
อืม
กรอบบนอยู่ที่แถวแถว1620นะครับขึ้นมาก็อาจจะยังติดอยู่ข้างล่างก็1610นะครับก็วันนี้ก็แกว่ง
ค่ะ
ค่อนข้างที่จะแคบนะครับ
ค่ะ
อาจจะ ลองดูประเด็นถัดไปก็คือจะมี ตัว วันศุกร์นะครับจะมีทั้งตัวเลข GDP ในไตรมาส 3 ของสหรัฐ ซึ่งอันนี้เป็นประมาณการครั้งสุดท้ายนะครับแล้วก็
ค่ะ
ตัวเลข PCE ด้วยของสหรัฐเช่นเดียวกันซึ่ง มันก็น่าจะออกมาสอดคล้องกับตัวเลขเงินเฟ้อ ล่าสุดที่ออกมาก็คือเป็นภาพแบบการเติบโตในอัตราที่ลดลงนะครับหรือว่า
ค่ะ
ผ่านจุดพีคไปแล้วอย่างเงี้ยนะครับตลาดก็อาจจะ ตีความด้านบวกขึ้นมาได้บ้างนะครับแล้วก็อาจจะดึงให้ sentiment มันดีขึ้นบ้างนะครับแต่ว่าประเด็นหลักก็ดูแล้วบวกกับวอลุ่มที่หายไปแล้วก็เป็นช่วง ที่ เป็นวันหยุด ช่วงปลายปีแล้วเนาะคริสต์มาสต่อเนื่องถึงปีใหม่อย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้วอลุ่ม
ค่ะ
มันหายไปด้วยนะครับ
อืม
ก็ ยังมองภาพตลาดจะเป็นการแกว่งในกรอบอยู่นะครับ
ค่ะ
อาจจะดูภาพรวม ก็ยังดีอยู่นะครับภาพการพักตัวก็อาจจะแบบ หย่อน 1,600 1590 1580อย่างเงี้ยเป็นโซนแนวรับแต่ว่าในภาพรวมก็เชื่อว่าตลาดก็น่าจะเป็นภาพของการปรับตัวขึ้นได้นะครับก็อาจจะรอ เข้าไปสู่ในปีหน้านะครับที่ทิศทางมันอาจจะ มีภาพของการ ความ active ขึ้นนะครับอันนี้ก็ เล่น เป็นรายตัวก็ยังได้อยู่นะครับแต่ว่าอาจจะแบบมันอาจจะแบบ ช่วงสวิงอาจจะแบบคือไม่มากหน่อยเพราะว่าตลาดมันดูนิ่งๆอะเนาะ ครับ ส่วนตอนเช้าตัวหุ้นที่อัปเดตนะครับก็จะเป็น ตัว Home Pro BBL ก็ยังถือได้อยู่นะครับ BBL ก็Q4
ค่ะ
ก็น่าจะเป็น ในส่วนของตัวกำไรที่เติบโตทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year นะครับ ปีหน้าก็เด่นสุดในกลุ่มเหมือนกันนะฮะก็ลองดู145ต้นๆเนี่ยรับได้นะครับแล้วก็ กรอบล่างก็คือแถวแถว143อ่ะไม่ควรต่ำกว่า
ค่ะ
เพื่อปรับตัวขึ้นไปแถวประมาณ150นะครับ
อืม
อีกตัวหนึ่ง Home Pro ก็เหมือนกันนะครับก็ Q4 ก็น่าจะดีนะครับและน่าจะเป็น ไตรมาสที่ดีสุดของปีเลยสำหรับภาพผลการดำเนินงานนะครับ
ค่ะ
ตัวราคาก็15บาทต้นๆนะครับตอนนี้ก็ยังน่าจะประคองได้อยู่แล้วก็ ตัวด้านล่างก็จะมีแถว 14.6 ไม่ควรต่ำกว่านะครับเพื่อแบบปรับตัว ขึ้นได้ต่อด้านบน มีสักประมาณ16บาทนะครับ
ค่ะ
ก็ลองดูสองตัวนี้ที่แนะนำต่อใน อัปเดตจากในช่วงเช้านะครับมันก็ยังนิ่งๆอยู่
ค่ะพี่อ๋อง
ส่วนSET 50 Future เนี่ยก็ถ้าเป็น CDH 23เนี่ยก็ ตลาดอาจจะยังดูแล้วเหมือนแบบ ติดกรอบบนอยู่นะอาจจะเล่น short ระยะสั้นละกันก็ เปิด972ขึ้นไปครับ972 973สูงกว่า980 cut loss แล้วก็ด้านล่างมีสักประมาณโซน 962ที่เป็นตัว จุดปิดนะครับสำหรับการเล่นระยะสั้นฝั่ง short
อืม
ส่วนทองคำ ก็ ดูทิศทางก็ยังดีอยู่นะฮะอ่อนตัวก็เป็นโอกาสในการเปิด
ค่ะ
long ลองตามในวันศุกร์ที่บอกไปนะครับโดยเฉพาะตัวเลข PCE ถ้าแบบมันยิ่งต่ำกว่าคาดเนี่ยก็อาจจะทำให้ ตีความด้านบวกสำหรับดอลลาร์อ่อนใช่ไหมแล้วก็แบบ หวังเรื่องเฟดจะชะลอภาพของการขึ้นดอกเบี้ยอย่างเงี้ยนะครับก็น่าจะเป็นปัจจัยหนุนทองได้ GOH 23ก็เป็น long นะครับเปิด1840ได้ต่ำกว่า1826 cut loss แล้วก็ด้านบนมีสัก ช่วงประมาณ1865ที่เป็นเป้าถัดไปในการรอปิดครับผมครับ
ค่ะได้เลยขอบคุณพี่อ๋องนะคะแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาอัปเดตกันใหม่ค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะขอบคุณคำแนะนำจากพี่อ๋องด้วยนะคะก็ยังคงแนะนำให้กรอบเซ็ตเนี่ยกรอบบนไว้ที่ 1,620 จุดนะคะส่วนกรอบล่างให้ไว้ที่ 1,610 จุดส่วน